เมื่อเวลา 8:30 น.นางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานในพิธีเปิดการออกหน่วยบริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนดำเนินการร่วมกับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว ณ โรงเรียนเทพคีรีพิทยาคมหมู่ที่ 7 ตำบลเทพคีรี อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูในการนี้นางยุพดีสารทองสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยบุคลากรของสำนักงานร่วมออกหน่วยบริการดังกล่าวภายในงานมีการมอบทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์จำนวน 5 ทุน ทุนละ 1,000 บาท มอบพันธุ์ปลาจำนวน 25,000 ตัว มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ยากไร้จำนวน 100 ชุดและมีการจัดแสดงนิทรรศการและการให้บริการประชาชนจากหน่วยงานต่างๆทั้งนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูได้เปิดจุดบริการให้คำแนะนำในเรื่องการเผยแพร่เกี่ยวกับหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์แก่ประชาชนทั่วไปและผู้ที่สนใจรวมทั้งได้มีกิจกรรมการตอบปัญหาชิงรางวัลเรื่องความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์มีผู้เข้ามารับบริการในครั้งนี้จำนวน 100 คนตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานนโยบายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ต่อไป